แนะนำตัวพร้อม character แต่ละคนเลยค่ะเริ่มจาก
เฮ้เฮ้เฮ้
ครับผมก็เจฟลินทร์นะครับรับบทเป็นคุณพอครับ
ผมเจมส์จิรายุนะครับรับบทเป็นมานะครับ
ครับผม
ค่ะ bow maylada ค่ะรับบทเป็นตะวันค่ะ
ครับ IcePariss ครับรับบทเป็นชินครับ
ลีน่า lalinalena ค่ะรับบทเป็นเพนีค่ะ
tatemyron ครับรับบทเป็นแพทครับผม
ค่ะ
เย้
พวกเรานักแสดงจากเรื่องโลกหมุนรอบเธอค่ะ
ตอนนี้ on ไปสาม อี พี แล้วค่ะ feedback rating เป็นไงกันบ้าง
เป็นไงบ้างคะพี่ไอซ์จากที่พี่ไอซ์ได้สืบเสาะหามา
เอ้ยผมเห็นได้ข่าวว่าในกรุงเทพตอนแรก สี่จุดสี่ ครับผม
ใช่เลิศมาก ตอนนี้ เอ่อเป็นเรื่องของอนาคต
แต่ผมได้ข่าวว่า week week แรก average โดยรวม สองจุดสี่ ป่ะฮะ
ใช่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 เรื่อง
ข้อมูลแน่นเลย
ผมคุยกับผู้จัดอยู่ฮะเนี่ยผู้จัดเขายืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ ผมโทรคุยกับเขาอยู่ตลอดนะครับแบบพี่ซึ่งซึ่งซึ่งเอาจริงๆผมผมผมเป็นคนไม่ได้แบบรู้เรื่องเรตติ้งทีวีอะไรเยอะอะไรเงี้ยผมก็แบบพยายามถามทุกคนว่าแบบ สองจุดสี่ นี่มันถือว่าเยอะไหมครับ สี่จุดสี่ มันถือว่ายังไงอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งทุกคนก็บอกว่า
ถ้าในยุคนี้อะเนาะ
ค่อนข้างเยอะในยุคนี้อะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับ
รู้สึกไหมว่าค่อยๆเตี้ยลง
ใช่
คุยคุยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออพอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เกดก็ขยับตัวขึ้นมาเหมือน
ลงด้วยลงด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปต่อครับไปต่อไปต่อ
อ่ะแล้วแรงแต่ละคนเรื่องนี้เหมือนทุกคนย้อนย้อนวัยไป
feedback เป็นยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแซงกันดีอย่าแซงกัน
สรุปใครถาม
อ่ะเหมือนทุกคนอะย้อนวัยไปแบบ feedback ที่แบบย้อนที่กลับมาเป็นยังไงบ้างการได้แบบใส่ชุดคอซอง
เออรู้สึกไง แล้วไปถ่ายที่เชียงคานจริงๆด้วย
ใช่ คนก็ค่อนข้าง happy กับที่พวกเราได้เล่นอะไรที่ค่อนข้างฟรีสไตล์มากๆแบบเล่นอะไรก็เล่นพูดอะไรก็พูด เป็นอะไรก็เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างเติมเต็มวันวันวัยใสของทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะ
คือคือทุกคนจะมี feedback มาว่าเอออีสามคนนี้เวลาอยู่ด้วยกันน่ะตลกดี
ใช่
ใช่ใช่
คือคือเขาเรียกว่า
สามคนเนี้ย
มันจะค่อนข้างเป็นตัวป่วนมากๆในในในเรื่องนี้ในช่วงแบบวัยเด็กที่เราได้เห็นกันมาก่อนหน้านี้ครับก็ก็บอกว่าเออมันก็ดูเข้ากันดีแล้วก็แบบดูแบบเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
ก็อินโวไว้กันเยอะอยู่แหละ
จริงๆจำบทไม่ได้ improvise ทุกฉากครับ
โห
เออเยอะเลยฮะ
ดูดน้ำซีนตื่นเช้ามาจับข้าวโพดเอ่อ
ผ้าห่มผ้าห่ม
ใต้ผ้าห่มตดกันอะไรเงี้ย
อุ้ย
เออ
ไหนลองบอก
ที่เพิ่งเห็นเมื่อคืน
ไหนลองบอกเข้าไปสิครับว่าจริงหรือไม่จริงตดเนี่ยตดมันมันเป็นการ improvise หรือว่ามันเกิดขึ้นจริง
มีคนถามหลายคนมาก
มีคนมีคนเนี่ยมีคน
ตั้งแต่ ซีนที่เห็นว่าเราหลุดกันไปเนี่ย
ใช่
ที่พูดให้มันเป็นการแสดง
มันเป็นการแสดง
ที่
ที่มันเหมือนจริงมาก
คือมันมีทั้งแบบเสียงและกลิ่นอะไรเงี้ยเหรอ
ๆใช่ค่ะคือตอนตอนถ่ายอ่ะไม่รู้ว่ามีไหมแต่ก่อนก่อนถ่ายอ่ะมีแน่นอน
อ๋อ
เป็นเป็น feel แบบเคยเคยตดอัดฟูกกันไหมคะ แล้วเวลาเพื่อนลงมานั่งด้วยกลิ่นมันจะค่อยๆฟุบขึ้นมา
อะไร
เป็นอย่างนั้น
อืม
ขอฉากดูดน้ำหน่อยฉากดูดน้
อ๋อฉากดูดน้ำก็
ก็
improvise ตอนที่รวบหลอดแล้วมาดูดคนเดียวเลย
คือจริงๆอะตอนซ้อมมาตกลงกันไปแล้ว ว่าแบบโอเคเราจะดูดกันคนละหลอดนะอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
แล้วไอ้นี่เขาก็แบบคงคิดตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ว
เออ
พอเอาพอเอาจริงเสร็จปุ๊บรวบรวบมาเลยรวบมาเลย
ใช่
รวบมาเลย
แล้วจริงๆสามคนมีปัญหากับวิกไหม
เออ
ก็ติดแรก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 ๆก็มีค่ะ แต่ว่าพี่ๆช่างเขาบอกว่ามันเป็นวิกที่เนียนมากเหมือนผมงอกมาจากกะโหลก
พี่คนไหนบอกชอบคนไหน
เขาบอกว่าเป็นวิกที่งอกจากกะโหลกมันเลยกล่อมหัวมาตลอดว่ามันเนียนมันเป็นทองธรรมชาติ
ถ้าวิกนั้นให้โบใส่ออกอีเวนต์เราใส่ไหมอย่าคิดนานสิ
ใส่เพราะมันเป็นความตั้งใจของพวกพี่เขา
อ่ะแล้วถ้าโบเลือกได้อ่ะ
ใส่
ใส่อยู่แล้วมันไข่แอนทองแล้วเนี่ย
ของคุณของคุณยังโอเคเหอะ
ใช่ใช่
ของพวกผมอะ
ของ
ของพวก
ตัดไม่เสร็จหรือว่ามันแหว่งหรือว่ายังไง
คือไม่ไม่รู้เขาเหมือนกันนะเขาเขาเขาอยากโชว์เหม่งผมหรืออะไรแบบมันแบบมันแบบพยายามให้มันดูเป็นเหมือนหนูแทะที่สุดเหมือนแบบเหมือนเราตัดเอง
ไม่ก็ช่างผมที่เชียงคานน่ะ สมัยก่อนมันยังไม่ได้แบบมีแบตเตอรี่เยอะขนาดนั้นมันก็ใช้มือตัดเผลอๆอ่ะยายพวกเราเป็นคนตัดให้กันเองด้วย
ตัด เองตัดกันเอง
ใช่ใช่มันจะเป็นยาย
มันแบบเด๋อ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 
อ่ะแล้วพี่เจมส์คิดว่าเบ้าหน้าเรารอดมากับวิกเราอ่ะ
โอ้โห
โหคือ
ผมทรงอะไรก็
เต็มจีเนาะ
ตอนตอนแรกผมมั่นใจเลยมากเลยว่ารอด แต่พอได้ยินเสียงเมื่อกี้สรุปรอดรอดปะ
โอ้โห อย่างเจมส์จีอ่ะรอดอยู่แล้ว
อ๋อ
โหเจมเจมผมทรงอะไรก็รอด
ตรงนี้
ไม่แน่ใจเลยอะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่า
เดี๋ยวให้คนดูเขาตัดตัดสินเอาแล้วกัน
แต่ว่า แต่ว่าพี่แอนเขาบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาอยากแบบกดให้เราดูแบบเออเป็นเด็กวัดอะไรอย่างเงี้ยดูเป็น
มันได้มามันได้พอกดออกมาแล้วมัน
เออผมผมว่าก็ก็ก็เกินไปเกินไป เกินเกินไปเลยตอนนี้เกินไปเลย
เหมือนเกินเหมือนเกิน
อย่างตอนนี้เป็นแบบโรงเรียนอินเตอร์อ่ะแล้วเจอหัวโจกอย่างคุณเพนนีเป็นไง
โอ้
อย่ามองเราอย่างนั้นสิ
แต่เป็นหัวโจกที่แซ่บมากเลยนะ สวยมาก เราก็โอเคพร้อมจะ make friend แต่เขา unfriend เรา
ไม่ไม่ยังไม่
ไม่ได้ add เลยไม่ได้ add
ยังไม่ได้ add เลย
ยังไม่ได้ add เลย เขาบล็อกเลยครับ
สายบูลลี่ไงเราเป็นสายบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถึงเขาไม่ได้ใส่วิกแต่ผมเขาก็ยากอยู่เหมือนกันนะผมแต่ละ
ใช่ตื่นตีสี่มาม้วนแต่เช้า
แกก็ไปถึงเพนนีหรือลาลินา
เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ยากค่ะเป็นเป็นบทที่ยากบทหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือด้วยความที่ตัวละครเขามันสุดมากๆอะไรเงี้ยมันชัดมากๆ เราก็ต้องเล่นให้ถึงจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่อ่านบทก็คือทำการบ้านเยอะมากเลยค่ะ
ในการ fight กับโบไปนะ
สนุกนะ เอาจริงไปกับพี่โบสนุกมาก เพราะว่าเขาไม่ได้แบบอ่อนแออะคือเขาในสายตาเขามีความแบบสู้เรากลับด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบเป็นเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในมุมตัวละครค่ะ
แรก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 ๆเครียดแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำนะคะแต่ว่า bow maylada อยากล้างมือเลยเดินเข้าไปเจอแล้วก็ถามร้องไห้เหรอ
ไม่เป็นไร
จริงเหรอมีช็อตนั้นด้วยเหรอ
ใช่มีช็อตนั้น
มีช็อตนั้นด้วยเหรอ
โบก็เดินเข้าไป เอ้าร้องไห้แล้วก็เดินออกพี่เอาพี่เอาพี่เอาน้องร้องไห้แล้วอ่ะ
อ่ะเขาร้องทำไม
เล่าสิ
เครียดเครียดแบบกดดันคือคือหนูเป็นคนแบบกดดันตัวเองแบบอยากทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วพอมันไม่ได้ดั่งใจเราอะไรเงี้ยเราก็จะแบบกดดัน
เออก็คือร้องเพราะโบหรือว่าร้องเพราะ
บทละบท
ด้วยบทมันคือวันแรก ๆ ที่มาเจอกันแล้วบทยาวมาก
ใช่
แล้วต้องมาสู้กันทั้งคู่โบเองก็กังวล แต่ว่าตัวเนี่ยเขาเป็นคนแบบเต็มที่กับทำงานมากๆไงแล้วก็แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบเหมือนจะมันได้ดีกว่านี้ทำไมเราถึงแบบไม่เข้าใจด้วยแบบมันเรื่องภาษาไทยด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ทำออกมาได้แบบว่าน่าตบมากๆพอพอทำได้ปั๊บทำถึงเลย
คือตอนแรกอะเหมือนสู้พี่โบไม่ได้ เหมือนพี่แอลบอกว่า ยังไงมันก็ไม่ชนะเขา คือเราต้องชนะเขาให้ได้ แล้วในซีนหนูเล่นให้มันชนะพี่โบไม่ได้สักที
โอ้แล้วเราไม่เครียดบ้างเหรอ
เครียดแต่ว่าไม่แสดงออก พยายามแบบ
ไว้ก่อน
พยายามกลืนน้ำลายลงไปกลืนน้ำตาลงไปกลืนน้ำตาลลงไปพอเดินไปล้างมือในห้องน้ำพยายามแบบฮึบสิวะฮึบสิวะพอไปเจอน้องร้องไห้เอ้ามันร้องแล้วร้องแล้ว
เราเราเลย
เราก็เลยพักไว้ก่อน
เราเราเลย
เข้มแข็ง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ช่วยกัน
คุณครู
อะไรนะครับ
คุณครู
เป็นไงบ้างคะ
ก็เรียกว่าเป็น part หนึ่งที่เข้ามาได้เล่นกับน้องๆเขาโดยที่ก็ดีใจที่ไม่ต้องไปใส่ชุดนักเรียนเหมือนเขา
อยากใส่
ยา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 พี่แค่วันเนี้ยรายการเช้าๆเขาใส่ชุดนักเรียนกันหมดแล้วผมใส่ชุดที่ดูผมก็ดูเป็นผู้ปกครองแล้วก็เขินเหมือนกัน
แต่เราอยากใส่วิก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ก็จริงๆก็เป็นดีใจนะครับที่มีส่วนร่วมกับละครเรื่องนี้เพราะว่าเป็นบทที่ดีมากที่ผมไม่ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้เติบโต
ด้วยสองมือน้อง
ทำไมเราแบบมาปุ๊บเราเคมเลยอ่ะเคมเลย
เราหล่อเลยอ่ะ
เล่าให้ฟังก่อนไงเพราะว่ามาน้อย
อ๋อ
มาน้อยนะ
น้อยเหรอ
ไม่น้อยนะ
รับเชิญ
ไม่รับเชิญ
วันหนึ่งเจมส์ถามว่า
พี่เกฟมาน้อยผมมาน้อยกว่า
น้องกูน้องกู
อย่างอย่างแค่นี้เป็นแบบเขาเรียกตัวต้นเรื่อง
ครับผมเป็นเป็นตัวสร้างปัญหาให้กับพี่ๆทุกคนเลยครับผม
เออ
ก็จริง ๆ ยังไม่มาครับ เดี๋ยวมาคืนนี้ครับห้ามพลาดนะครับทุกคนครับ
ตอนแรกโผล่มาแว็บหนึ่งไหม
มีรูปครับมีรูปภาพครับผม
อ่า
เอิ่มแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ได้เจอตัวตัวจริงนะครับ ก็ต้องรอดูว่าตัวแพทเนี่ยจะสร้างปัญหายังไงอ่าแล้วก็พี่ๆเขาจะแก้ปัญหายังไงต้องรอตามดูครับ
พอได้มาร่วมงานเราหนักใจกับใครมากสุดครับ
หนักใจเหรอครับหนักใจ
คำถามเราอะ
ที่นำเหรอ
ชี้นำมาก
ชี้นำ
พี่เขา
พี่พี่หนักใจพี่หนักใจกับใครมากสุดครับ
ทุกคน
เอาความในใจของเทพ
ผมหนักใจกับตัวเองครับก็ก็คือแบบว่า ในตอนนั้นภาษาไทยผมยังยัง
ไม่แข็งแรง
เอ่อยังไม่แข็งแรงเท่านี้ครับซึ่งตอนนี้ยังไม่แข็งแรงเหมือนกันครับก็คือแย่กว่านี้หลายเท่าเลยครับผมแล้วพอได้เจอแบบว่านักแสดงฝีมืออย่างพี่ๆเขาทุกๆคนนะคือมันก็กดดันแหละครับแล้วแล้วพอมันเป็นกองของพี่แอนด้วยครับผมคือผมก็รู้จักพี่แอนมาก็นานแล้วครับเป็นแบบว่าผู้จัดที่มีคุณภาพมากๆ
โอ้โหมันอยู่เป็น มันอยู่เป็น
แล้วมันพูดดี พี่แอนไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่เหรอ
เรียนไม่อยู่แล้ว
ครับก็กดดันมากๆครับ แต่พอเจอทุกคนคือรู้สึกสบายใจแล้วก็เฮฮาไปตามฉาก
แต่ตอนนั้นภาษาเราไม่แข็งแรงเราจะต้องฝึกยังไงเพื่อ
ครับผม
พี่เขา
เอิ่มก็จริง ๆ ก็ดีดีใจที่ได้เป็นฝาแฝดกับลีนาด้วยครับในเรื่องนี้เพราะว่าได้เข้าฉากเยอะแล้วก็ลีนาก็พูดภาษาอังกฤษได้ ผมก็คอยถามถามเขาว่าแบบคำนี้เพราะว่าอะไรแบบตีความยังไงดีเด้อๆๆแล้วถ้าเล่นอะไรไม่ไม่เข้าใจก็จะมีคุณป้าที่คอยช่วยด้วยครับ ช่วยแปลช่วยอะไรด้วยครับ
แต่ก็คือเดี๋ยวเราจะเป็นจุดชนวน
ชนวนเพราะอะไรพี่
เริ่มต้นจุดเริ่มต้น
อยาก
เริ่มต้นที่จะต้อง
เริ่มต้น
อ่าเรื่องได้แปลไป
ใช่ครับ เป็นจุดเริ่มต้นครับ เป็นจุดชนวนครับที่จะสร้างให้กับทุกคนฮะใช่ใช่ใช่
จะรู้เลยรู้เลย
ดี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 
ครับผม
ก็คือให้ติดตามเทศก็มาแน่
ใช่ครับมามาครับ ตอนนี้มาแล้วครับ แล้วก็มานานแค่ไหนไม่รู้ครับต้องรอดูครับ
จากจากตั้งแต่มัธยมจนโตเป็นผู้ใหญ่เลยใช่ไหมเรื่องราว
ใช่ค่ะ ไล่ตั้งแต่ก็คือจากที่ทุกคนได้เริ่มดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงแบบว่า มันคือชีวิตคนคนหนึ่งเลยอะค่ะ เรื่องนี้
อืม
ให้เห็นตั้งแต่เด็กจนพูดได้ไหมอะเด็กจน อืมไปแบบว้าว
เอาจริง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ว้าวเลยเหรอเด็กจนว้าว
ไม่คือผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่เห็นพัฒนาการตัวละครตั้งแต่เด็กจนแบบไปถึงไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะ
ใช่ใช่
เพราะปกติเรื่องอื่นจะไม่ไม่ได้ไม่ได้พัฒนาไปไกลขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสามคนใช่ไหมพัฒนาการแต่เด็กยัน
ใช่ค่ะ จริงๆ
สามคนสามคน
อืม
อ่ะสามคนหนักใจใน part ไหนสุด part เด็ก
หนักใจตอนนี้มากเลยค่ะ
เอาพูดได้แค่ไหนอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
ไม่คือมันจะมีแบบหลาย ๆ จุดในเรื่องที่แบบเป็นเป็นจุดพลิกผันของเรื่อง มันไม่ได้พลิกแค่ มันไม่ได้พลิกแค่นี้ไง มันอย่างนี้ปุ๊บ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 
เป็นแบบพลิกหลายตลบ
หลายตลบหลายตลบ
ใช่
เอาเท่าที่พูดได้เท่าที่พูดได้
ทิ้งอย่างเงี้ยหมดทุกคนเลย
แบบ
กำลังกำลังมองหาสายตาผู้จัดอยู่
หนูขอคำถามอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะที่แบบ
เขาเปลี่ยนที่ฮะเขาเปลี่ยนที่ดู
อ่าหนักใจใน part ไหนมากที่สุด
เด็ก part มัธยม part มหาลัยหรือ part ทำงานหรือ part แก่
หรือว่าใน part ที่อายุมากแล้วค่ะ ที่เริ่มอายุมากแล้วมันมันจะยากตรงที่ว่าอารมณ์เราจะเล่นต่อจากในตอนเด็กๆยังไง เราต้องรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดในช่วงที่เราเคยได้มันผ่านมา มาไว้ใน part ตอนเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ
อืม
ว่าเคยเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง เคยผ่านอะไรมาบ้าง อะไรที่จะมากไปกว่านี้หรือว่าน้อยไปกว่านี้มันมันจะค่อนข้างซับซ้อนขึ้นเป็นมันเริ่มเป็นคนมากขึ้นนะคะอืม
อืม
แล้วก็ผู้ชายตรงที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นผู้ชายของตะวันหมดเลย
เออ
เออโลกหมุนรอบเธอไงโลกหมุนรอบเธอ
โลกหมุนรอบเธอ
แล้วแต่ช่วงวัยคนนั้นเจอตอนเด็ก
แล้วแล้วแต่ช่วงวัย
เราจะมีความรักเราจะมีความรักในแต่ละ สถานการณ์แต่ละช่วงวัยไงคะนี่แบบเจอตอนประถมเจอตอนมัธยมเจอตอนทำงานหรือว่าเจอตอนที่ เป็นเขาเรียกว่าเพื่อน
ที่อยู่ข้างกายมาตลอดเวลา
ใช่คนคู่ชีวิตเขาเรียกว่าคนคู่ชีวิตเหรอ
คู่ชีวิต
คู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คืออาจจะไม่ใช่คนที่รักมากที่สุดแต่คนนี้กลายเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เรียงไปแบบหนึ่งสองสามสี่
จะเรียงกันวันนี้เลยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งเรียงอย่าเพิ่งเรียง
คนนี้อาจจะมาอาจจะด้วยก็ได้นะ โอ้
ดูหน้าเขาด้วยเขาเหมือนเขาไม่ได้ไปตอนนั้นเลยนะ
ไม่ไม่
ไปแล้วเนี่ย
อุ๊บไว้ก่อน
ไว้ก่อนไม่แน่เพราะที่นั่งอยู่ก็โลกหมุนรอบเธอ ใครจะไปรู้
แล้วแต่แล้วแต่
เราสวยใช่ไหมเราสวย
แหละ
มันก็เป็นเรื่องของความสวยอะค่ะ เขาเข้ามาหาหนูเพราะความสวย
อะอย่างเจมส์จีกับไอซ์หลายคนจับจิ้นกันเพราะว่า สาม อี พี เราอยู่ด้วยกัน
อ้าว
หมุนกันอยู่สองคนน่ะ
ฉ่ำเลย
ใช่ใช่มีมีแต่คนเขียนใน Twitter เขาแบบอย่าให้วันหนึ่งไปแอบชอบมานะนะ
เขาก็เลยถามว่านางเอกยังอยู่ไหม อี พี สี่หรือว่าไปแล้วหรือว่าไง
แล้วเดี๋ยวนะคือนอกนอกจากนี้ก็คือสี่ห้าก็คือต้องอยู่ด้วยกันแบบยาวเลยนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวมีอีกเยอะฮะ
คือถ้าสองคนนี้สุดท้ายตัดสินใจรักกันน่ะจะไม่มีเรื่องอะไรเลยทุกอย่างจะจบ
ก็คือจะเป็นเส้นเรื่องหนึ่งของบุ๊กอีก
ใช่จบเลย
ชีวิตจะดูราบรื่นและง่าย
มันจะง่ายไปเลยใช่ฮะ
แต่ว่าเราต้องสนิทกันมากไอกับเจมส์ในเรื่องอ่ะ
ใช่สนิทกันมาก
แล้วชีวิตจริง
ชีวิตจริงก็สนิทมากเลยครับตอนนี้รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเราว่าเราว่าเราผ่านผ่านอะไรกันมาเยอะเยอะเกินไปฮะ
เยอะเกินไป
เยอะเยอะเกินไปจริง
ๆอย่างสองคนที่เข้าฉากไหนคิดว่ายาก
ของผมเหรอ
เออหรือว่าหลุด
กับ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 พี่ไอซ์เหรอเออ ไม่ค่อยมีนะ ยากอ่ะ ส่วนใหญ่ยากกับพี่โบ แต่ว่าพี่ไอซ์
เอาทำไมยาก
คืออย่างพี่โบเนี่ยคือในคือในเรื่องของผมมามานะเนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวที่พยายามคอย support ตลอดอย่างที่เคยเห็นแบบต้นต้นเรื่องมา แต่ว่ามันจะมีจุดจุดตัดสินใจที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆกับกับตัวตะวัน มันก็เลยมันก็เลยเป็นการแสดงที่แบบค่อนข้างยากอะไรเงี้ย
จริงใช่เพราะว่าอย่าง
แล้วเขาก็ไม่สนใจสักที
ใช่ สักที
อันนี้คือด่าโบจากใครวะ
ตะวันตะวัน
เอาตะวัน
คือด้วยเส้นเรื่องมันทำไม่ได้ไง มันก็ต้องแบบ มันมันมีคำว่าครอบครัวตั้งไว้อยู่ก่อนหน้านี้ไง มันก็เลยแบบพยายามจะเห็นว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันทั้งสามคนมันมันป๊ออ่ะ
อ๋อป๊อแปะป๊อแปะอ๋อป๊อแปะ
แตกเลย
ชินชิคือคือชินกับมานะแบบแบบมันไม่ไม่ว่ามันจะมีเรื่องอะไรมันก็มันก็ยังมีความแบบคุยกันแมนแมนได้มันมันคุยกันตรงๆ แล้วมันก็จะเคลียร์จบได้อะไรเงี้ยแต่แบบกับตะวันมันโดยโดยเฉพาะกับชินมันจะเป็นคนที่แบบรู้สึกเยอะอะครับมันจะใช้ใจนำอะไรเงี้ยมันก็จะแบบรู้สึกไปหมดเลยตะวันทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็แบบกับมีผลกระทบเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเออมันก็จะ มันก็จะยากยากกว่า ครับ
ไม่งั้นพี่ให้อธิบายโปสเตอร์หน่อยที่ไปที่มาทำไมซบกันอย่างนี้อธิบายหน่อย
เออสองคนนี้ไม่ซบกันอ่ะ
ก็ใช่ไงเอาโบอธิบายคือยังไงมันมันความสัมพันธ์มันยังไง
คนแรกเอาคนแรกก่อน คนแรกที่เรา
คนแรก
เอาคนแรกก่อน
นี่เดี๋ยวผมอธิบายฝากคนนี้เขามองไปถึงอนาคตไง
อ๋อ มองการไกล
มาใหญ่
ไม่ไม่คือเขาเขาเขาโตกว่าน้องๆด้านหลังไงเขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็
มองต่ำนะ
มองไปถึงอนาคตข้างล่างว่าอนาคตเราจะอย่างนี้ มองไปถึงอนาคตแบบ
ซึ่งตะวันก็มองตาม
พี่จะเป็นผู้นำพวกหนูหนูเองอย่างนี้
เดี๋ยวพี่จะถากถางทางให้อ่อน
อ่าต่อไปตาเราตาเราตาเรา
เราก็มองต่ำอ่ะอะไร
เราเราก็เริ่มมองไปตามเขาเพราะว่าเรา
เขามองอะไรวะ
เห็นด้วย
เราเห็นด้วย
ด้วยว่าแบบสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่
อ่า
ใช่เราเลยมองไปทางเวเดียวเขาเลยว่าเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของชีวิตที่นี่ที่ดีที่สุดคือตรงนี้
อ่า
แล้วทำไมคุณถึงมองกล้อง
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาเป็นของผม
อะไรนะครับ
สุดท้ายแล้วเขาเป็นของผม
สุดท้ายแล้วเขาเป็นของผม
ทำหน้าขิงไว้เนี่ย
เออเออแต่หน้าขิงสุดเลยนะ
แต่ว่าแต่ว่า
แต่หน้าขิง
กว่า
นะ
นั่นขิงกว่า
ไม่ไม่ต้อง
เดี๋ยวมึงรู้อย่างเงี้ย
อันเนี้ยเขาจะแบบสายตามั่นใจใช่ไหมแต่ว่าคุณต้องคุณต้องสังสังเกตมือผมผมแบบมีความจิกไว้ความจิกแบบ
แบบ กดไหลกดไหล
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
อย่าเพิ่งนี่คือห่วงกันเองหรือว่าไง ไม่เอา
ๆห่วงห่วงเขาห่วงเขา
อ๋อห่วงเขา
เออแล้วก็แบบเอะเอะเอะอย่าพึ่ง
เข้าใจยังคะว่าวงการบันเทิงเป็นยังไง
นี่นางเนตอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ฮะสองคนเนี่ย
ผมผมนอนอยู่ข้างล่างครับ
ได้อยู่
ข้างล่างคือผมผมเรียบร้อยแล้วเขาก็ผ่านแล้วผ่านจากผมไปแล้วเขาก็ไปมองอนาคตผมอยู่ในอดีตฮะ
ว่าคืนนี้มาแน่
คืนนี้มาครับคืนนี้เรากลับไปอยู่ในอดีตกันเถอะครับ
มาเยอะไหมมาเยอะไหม
มาเยอะครับ มาเยอะในคืนนี้ครับคืนหน้า มาเยอะครับมาเยอะ
ให้โบเป็นตัวแทนฝากหน่อย
อ่าฝาก
ไปละ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอด้วยนะคะ วันนี้ก็ถ้าว่างๆก็กลับบ้านไปดูกันนะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวเราลงลงไปในโซเชียลเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะคะว่าเวลาอะไรยังไง ก็มาสองทุ่มก็คือเตรียมตัวเปิดทางช่องสามได้เลยค่ะ จะได้รับชมโลกหมุนรอบเธอกันนะคะ เป็นละครที่พวกเราโห สุดๆเขาเรียกว่าสุดๆที่จะ present แล้วเนาะอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากๆค่ะ อะไรที่ทุกคนคาดหวังไว้ในใจอะค่ะ ผิดหมดเลยจ้า รอชมนะคะ วันนี้วันนี้ทุกคนจะเห็นเอ่อ first kiss เหรอ
First kiss
first kiss
First kiss
second or
First our first kiss
อ่าจูบแรกของเราสองคน
เฮ้ยคุณพูดเลยอ่ะอุ้ย